การรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีหรือเป็นพิษ Toxic อาจจะยากแต่ถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ดีเราจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ง่ายขึ้น และนี่คือ สิบ วิธีง่ายๆในการรับมือกับคนที่มีพฤติกรรม Toxic หนึ่ง กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน บอกให้ชัดเจนว่าอะไรที่คุณยอมรับได้และอะไรที่ไม่ยอมรับ สอง ไม่รู้สึกผิด จำไว้ว่าปัญหาของพวกเขาไม่ใช่ความผิดของคุณอย่าปล่อยให้พวกเขาทำให้คุณรู้สึกผิด สาม พูดคุยอย่างใจเย็น คุยกับพวกเขาอย่างมีเหตุผลและไม่ใส่อารมณ์ สี่ ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อย่าปล่อยให้พวกเขาทำให้คุณโกรธหรือเครียด ห้า กล้าที่จะปฏิเสธ ถ้าคุณไม่อยากทำอะไรหรือไม่เห็นด้วยกับพวกเขาให้ปฏิเสธไปอย่างมั่นใจ หก หาคนที่เข้าใจ พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวที่สนับสนุนคุณเพื่อรับคำแนะนำและกำลังใจ เจ็ด ดูแลตัวเอง ให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อน และทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แปด หลีกเลี่ยงถ้าจำเป็น หากคุณสามารถทำได้ลองหลีกเลี่ยงการพบเจอหรือพูดคุยกับพวกเขา เก้า อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงพวกเขา จำไว้ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของพวกเขาได้แต่คุณสามารถเลือกวิธีตอบสนองของคุณได้ สิบ พิจารณาความสัมพันธ์ ถ้าคนเหล่านี้ทำให้คุณเครียดมากเกินไปอาจต้องคิดถึงการเลิกคบกับพวกเขาเพื่อความสุขของคุณ การปกป้องตัวเองและการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราต้องรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีจำไว้ว่าไม่มีใครควรถูกปฏิบัติอย่างไม่ดีและคุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง